ราะว่าถ้าเราเอา fat ออกไปทั้งหมดเลยนะคะ หน้าเราจะดูแก่ลงทันทีค่ะ ว่าอายุที่มากขึ้นสเต็มเซลล์เราลดน้อยลงนะคะ ดังนั้นโครงสร้าง anatomy ร่างกายของเราจึงเปลี่ยนไปค่ะ ไม่ใช่แค่เฉพาะผิวหนังเท่านั้นนะคะ สำหรับใน cheekbone นะคะที่เห็นชัดๆเลยค่ะว่าพอเราอายุเยอะมากขึ้นนะคะทำไมมันย้อยลงมาเนื่องจากว่านี่แหละค่ะ กระดูกค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ กระดูกเนาะเวลาที่คนเรานะคะ อายุน้อยๆเนี่ยกระดูกไปทางหน้าแก้มนะคะ มันจะพุ่งไปทางด้านหน้า anterior projection ค่ะเนาะแต่พอเราอายุเยอะค่ะ อายุเยอะในวัยชัดๆก็เลยคือวัยทองค่ะ menopause นะคะ andropause ทั้งหลายค่ะ วัยทองหมดประจำเดือนกันแล้วนะคะ หมดฮอร์โมนกันแล้วค่ะ เขาก็จะเรียกกันว่า anterior projection ไปทางด้านหน้าเนี่ยนะคะ มันเกิดการ retrusion ค่ะ ไปทางด้านหลังแทนนะคะ ปุ๊บเข้าไปค่ะ มันก็เลยนะคะทำให้หน้าแก้มของเรานะคะร่วงลงค่ะเป็นแบบนี้นะคะเพราะว่ามันมาตั้งแต่กระดูกเลยค่ะ กระดูกก่อนยังไงล่ะคะ รวมไปถึงพวกกลุ่ม ligament ค่ะ พวกเส้นเอ็นต่างๆ นานานะคะ ที่มันเกาะนะคะ ตามโครงสร้างของเราเนี่ย เพื่อที่จะพยุงให้โครงสร้างทุกอย่างมันพุบขึ้นมาแบบนี้นะคะ lift up ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ มันก็หย่อนมันก็เสื่อมค่ะ เพราะโครงสร้างโปรตีนไฟเบอร์คอลลาเจนอิลาสตินเนี่ย มันเสื่อมไงคะ มันเลยร่วงเข้าไป และก็เหตุผลสำคัญนะคะ เป็นโครงสร้างที่สำคัญเลยค่ะ ที่เรามักจะเอามาพูดกันบ่อยนะคะ ว่ามันเป็นสาเหตุค่ะ ที่ทำให้ mid cheek หรือว่า mid face ของเรานะคะ บริเวณหน้าส่วนกลางเนี่ย มันผิดรูปไปค่ะ ไม่เหมือนตอนเราสาวๆนะคะ หรือหนุ่มๆเนี่ย ก็คือ fat pad ค่ะ โดยเฉพาะ malar fat pad นะคะ fat pad ก็คือเป็นก้อนไขมันค่ะ ที่มันจะฝังตัวนะคะ อยู่ตาม position ต่างๆ ในทั่วใบหน้าของเรา เราจะเห็นเลยนะคะว่าโอ้ตอนเด็กๆนะคะโอ้ยแก้มเรามันแบบก้อนกลมดิกเลยนะคะ ยิ้มทีนึงนะคะ แบบเหมือนแปะยิ้มเลยนะคะ แต่พอแก่มาค่ะ ทำไมแก้มมันหายไปหมดเลยนะคะ แล้วก็กลายเป็นว่าเนี่ยนะคะ บุ๋มเป็นอย่างนี้ด้วยซ้ำนะคะ บางคนก็เรียกว่าลายนี้เป็น Indian line นะคะ mid cheek groove ตรงนี้นะคะ มันเป็นเพราะอะไรค่ะ เมื่อเราอายุที่มากขึ้นนะคะ ไขมันในบางส่วนนะคะ ที่มัน atrophy ค่ะ ก็คือฝ่อตัวลงค่ะ แล้วก็มีไขมันบางส่วนนะคะ ที่มัน hypertrophy ค่ะ ก็คือเพิ่มมากขึ้นค่ะ พอกตามส่วนต่างๆนะคะ ซึ่งคนไข้โดยเฉพาะในยุคนี้นะคะ จะชอบอะไรที่แบบว่าหน้าเล็กๆค่ะ หน้าเล็กๆ เหมือนแบบอยากได้หน้าเหมือนหนูผ่านแอปอะค่ะ เหมือนหนูอยู่ใน TikTok ตลอดเวลานะคะ แบบนั้นเลยค่ะ แล้วก็จะเข้าใจผิดค่ะว่าฉันต้องฉีด meso fat ฉีด meso fat ฉีด meso fat เอา fat ออกนะคะ ซึ่งดรีมบอกว่าเข้าใจผิดเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเราเอา fat ออกไปทั้งหมดเลยนะคะ หน้าเราจะดูแก่ลงทันทีค่ะดรีมจะเปลี่ยน mindset คนไข้ง่ายๆนะคะ ว่าใบหน้าของคนเราเนี่ยมันมีไขมัน 2 ประเภทค่ะ fat pad นะคะ ก้อนไขมันในแบบก้อนไขมันดี กับก้อนไขมันเลวนะคะไอที่แบบดีเนี่ยมันคือเป็นก้อนไขมันอย่างเช่นอยู่ตรงหน้าแก้มนะคะ อยู่ตรงหน้าผากนะคะ อยู่ตรงขมับนะคะมันเป็นก้อนไขมันที่ทำให้หน้าเราสวยไง หน้าเราเป็น heart shape แบบนี้นะคะ แบบนี้เนาะค่ะ ไอพวกเนี้ยอย่าไปเอาออกเลยค่ะ อย่าไปเอาออกนะคะ เพราะว่า ในตอนที่เราแก่ตัวไปค่ะ ไอ้พวกไขมันดีกลุ่มดีพวกนี้นะ มันจะทำการ atrophy ค่ะฝ่อตัวลงนะคะ โดยอัตโนมัติเป็นทุกคนค่ะ มันเป็นกลไกของ aging process นะคะ ความแก่ชราของร่างกายเรา มันฝ่อตัวลงค่ะ แล้วก็เลยเป็นเหตุผลนะคะ ที่เนี่ยเลยค่ะ malar fat pad ตรงบริเวณตรงนี้นะคะ พอมันฝ่อปั๊บ มันก็เป็นเหตุผลที่ดรีมบอกไปว่ามันก็เลยร่วงลงนะคะโครงสร้างก็เลยร่วงลงแบบนี้เนาะ ดังนั้นอย่าคิดว่าจะไปเอาออกเด็ดขาดเลยนะคะ ส่วนไขมันที่ไม่ดีล่ะ ไขมันเลวที่หมอดรีมพูดถึงเลยก็คือพวกไขมันอะไรตรงแถวๆนี้นะคะ ตรงเหนียงอะไรอย่างนี้เนาะนะคะ ตรงนี้น่ะเอาออกได้ค่ะ เพราะว่านะคะในช่วงที่เราอายุที่เยอะขึ้นนะคะ ไขมันตรงบริเวณตรงนี้มันก็จะมีการ hypertrophy ค่ะ ก็คือมันผลิตเยอะขึ้นนะคะ ก็คือมันมีการเพิ่มจำนวนเซลล์ของมันเยอะมากขึ้นนะคะ ก็ทำให้เราค่ะมีไขมันพอกตามส่วนต่างๆนะคะ และสุดท้ายค่ะที่ดรีมอยากจะพูดถึงนะคะ อีกโครงสร้างหนึ่งก็คือโครงสร้างของชั้นหนังแท้และชั้นหนังกำพร้าเนี่ยแหละค่ะ ที่เราเห็นกันอยู่ภายนอกแล้วเราก็พยายามจะซื้อสกินแคร์นะคะ มาโบกมาทานะคะทำยังไงที่จะให้ฉันลิฟต์ขึ้นนะคะ หรือว่าอาจจะไปบอกว่าซื้อคอร์สนะคะ ตบหน้าตบหน้าตบหน้านะคะ ตบยังไงอะคะตบยังไงก็ไม่ขึ้นค่ะไม่ขึ้นนะคะ โครงสร้างนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าตัวโปรตีนนะคะ หรือว่าไฟเบอร์นะคะ แล้วก็รวมไปถึง ground substance นะคะ ที่ดรีมเล่าให้ฟังใน Skin 101 เนี่ยนะคะ ไฟเบอร์นะคะ เรียงตัวไม่เป็นระเบียบนะคะ แล้วก็ในกลุ่ม ground substance อย่างเช่น hyaluronic acid อะไรพวกนี้นะคะ มันน้อยค่ะ มันก็เลยทำให้โครงสร้างนะคะ มันฝ่อๆเนาะ มันดูแบนๆรีบๆนะคะ ก็จะทำให้ผิวเราย้วยได้ค่ะ พอย้วยปั๊บมันก็เป็นสาเหตุอีกหนึ่งสาเหตุนะคะ ในระดับแบบ detail เล็กๆนะคะ ว่าทำให้หน้าแก้มเราหย่อนได้เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเกิดว่า skin quality ในชั้นหนังแท้ของเรามันไม่ดีค่ะ และโครงสร้างอีกโครงสร้างหนึ่งนะคะ ที่สำคัญไม่แพ้กันค่ะ แล้วก็ระยะหลังๆมานี้นะคะ เรามักจะชอบพูดถึงเสมอเลยค่ะ นั่นก็คือ SMAS ค่ะSMAS นะคะ ก็คือเป็นชั้นที่เรียกได้ว่าเป็นเหมือนเยื่อหุ้มกล้ามเนื้อละกันนะคะ ถ้าเราทำให้ชั้น SMAS ชั้นนี้เนี่ยนะคะ มันมีความแข็งแรง มันมีการหดตัวนะคะ มันก็จะสามารถโอบอุ้มนะคะ โครงสร้างที่ดรีมพูดถึงเนี่ยแหละ ทั้งไขมันนะคะ หนังแท้ หนังกำพร้าเนี่ย ให้มันเกิดการ lift up นะคะ ยกตัวขึ้นได้ค่ะ ดังนั้นก็สรุปได้เลยค่ะว่าปัญหาของความไม่เป๊ะนะคะของ mid cheek หรือว่า mid face ตรงนี้เนี่ยนะคะ มันมาจาก 2 ส่วน ส่วนแรกก็คือพันธุกรรมที่คุณพ่อคุณแม่ให้มาค่ะ และส่วนที่ 2 นะคะก็คือภาวะ aging process นะคะ คือการแก่ของร่างกายเรานี่แหละค่ะ